ผมอยากรู้ว่าทุกคนชอบรีเทนเนอร์แบบไหนมากกว่ากันระหว่างแบบเหล็กจัดฟัน หรือว่าแบบลวดธรรมดา ตัวนี้คือรีเทนเนอร์แบบ bracket นะครับ ใส่แล้วจะเหมือนคนจัดฟันอยู่ สามารถเปลี่ยนสียางได้ทุกเดือนด้วยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลวดธรรมดา ก็แบบเห็นกันทั่วไปนะฮะ ผมอยากถามทุกคนว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ คือตัวรีเทนเนอร์แบบ bracket เนี่ยจริงๆมันไม่มีในตำราจัดฟันนะครับ เพราะจริงๆมันขัดกับหลักการการเป็นรีเทนเนอร์ที่ดีหลายๆข้อเลยรีเทนเนอร์ที่ดีนะครับต้องมีความทนทาน ไม่ขยับง่ายทำความสะอาดง่ายและดูแลง่าย แล้วก็ไม่บาดแก้ม ซึ่งจริงๆตัวนี้มันก็ต้องยุ่งยากนะครับ มันต้องเปลี่ยนยางเนี่ยทุกเดือนเหมือนคนจัดฟันอยู่เหล็กก็อาจจะหลุดได้และอาจจะบาดแก้มอีก คือแรกๆผมก็งงนะ คนที่อยากได้แบบเนี้ยตอนจัดฟันคือรำคาญเหล็กกันไม่พอหรือยังไงถึงจะเอามาใส่อีกครั้งตอนที่จัดฟันเสร็จแล้ว คือคนที่อยากได้แบบเหล็กจัดฟันนะครับอาจจะชอบการใส่เหล็กจัดฟันจริงๆนะครับแล้วก็อาจจะช่วยทำให้คนไข้มีกำลังใจในการใส่รีเทนเนอร์ถ้าถามผมนะครับผมก็คงเลือกแบบธรรมดาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามันดูแลง่ายแล้วก็ยังทนทานอีกด้วย อันนี้หมอเองก็ลองทำมาลองใส่เองดูนะครับว่าคนที่ใส่เนี่ยจะรู้สึกยังไง และเพื่อนๆเป็นทีมไหนครับ ทีม bracket หรือทีมธรรมดา คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ